สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Bloodclown Gaming ขอบตาดำนะครับ ในที่สุดตัวหลักผมก็อยู่เมืองไคฟงแล้วสิ
拜堂听讲。
กว่าจะมาไคฟงได้เหนื่อยอยู่ แถม <laughs> อย่าลืมว่าตอนนี้ผมเล่นหมดเลือด กว่าจะผ่านบอสแต่ละตัว โคตรเหนื่อยเลย อย่างเมื่อกี้ก็ไปลุยบอสตรงนี้มาละ ก็ เดี๋ยววันนี้ผมจะมา สอนทำเฟสหน้ากาก อันนี้คือ เข้าเมืองไคฟงมาทุกคนมาตรงนี้ได้เลยนะ ก็คือเข้ามาตรงนี้แล้วก็กดเข้าไปคุยข้างในจะเป็นการรับเฟสนะครับ
最近似乎流行三白妆啊。
โทษโทษโทษไม่ได้ตั้งใจจะผลัก
刘家娘子，
โอเค
那白酒关的索价钱。
เข้ามาคุยกับคนนี้นะครับ
世人为情所困，究竟是困于心吗？
เฟสนี้อาจจะต้องรวดเดียวผ่านเพราะว่า เล่นอีกตัวนึงคงจะนานเลยก็จะมาถึงเนี้ย
哦，心明白，不多年。
เอาแค่ 1.5 นะ
少侠可听过那乔装一事？
เอา2ดีกว่า จะได้ไม่ช้าไปเร็วไป
少侠能利用改头换面的本事，少侠想他吗？
นางจะสอนเกี่ยวกับวิชาปลอมตัวนะครับ
少侠不如。知情人多存着心上人的误解，少侠若懂听风辨月。
นางจะให้ไปคุยกับคนข้างหน้าก่อน ไปคุยกันทีนึง ปึ๊บ แล้วก็กลับเข้ามา ใช่ปะ จะคุยไหมคุย ของในตัว 0% ให้กลับเข้าไปข้างในนะครับ ปึ๊บ นางจะให้ไป ที่นี่ร้านค้าตรงนี้ เฮ้ยเดี๋ยวผมขอเช็คแป๊บนะ OBS ผมปกติใช่ไหม เดี๋ยวมันกลับมาอีก โอเคโอเค นึกว่าผมไม่เนี่ยโอเคโอเคได้ละได้ละ นึกว่า OBS มันในนี่ ปกติต้องเช็คก่อนผมลืม โอเคมาถึงให้มาตรงนี้นะครับ ให้ทำยังไงก็ได้ให้เราเห็นหน้าผู้หญิง ให้อยู่ด้านหน้าตัวละครนะเฟซปลอมตัว แล้วกดตัว G ถ้าเป็นโทรศัพท์รู้สึกจะเป็น รูปหน้ากากขึ้นมาให้กดรูปหน้ากากนะครับปึ๊บ ให้เล็งตัวละครให้โดนนะครับ จะบอก ข้อมูลตัวละคร กด spacebar แล้วกดตัว F นะครับ ผมไม่แน่ใจมือถือกดตัวอะไรนะ มันจะทำการปริ้นออกมานะครับ <laughs> น่าจะเรียกปริ้นได้ไหมแต่ภาพไม่ค่อยชัดเลย โอเคแล้วก็กด spacebar ไปนะครับ หลังจากนั้นก็วิ่งกลับไปที่ร้าน
行三百桩啊！
แล้วเดี๋ยวเขาจะให้เราปลอมตัว
少侠的脸倒是……
ปึ๊บคุย
喂，闭上。
แล้วกด spacebar นี่นางจะให้ปลอมตัว แล้วก็ไปคุยกับคนข้างหน้า
刘家娘子，那芭蕉图案的索价几何？
ก็กดตัว V นะครับส่องของกด F F 100% เราเห็นไหมพอเราปลอมตัวเขานึกว่าเราเป็นผู้หญิงคนนี้ นี่
文秀姑娘，你来了，你我，文秀姑娘，这东西你拿好，真心可贵，文秀在此谢过。我明白了。
มันเราปลอมตัวอย่างเนียนอะ <laughs> พูดแม้แต่เสียงยังต้องดัด โอเค แล้วเราก็ผ่าน คุยอีกรอบปะ โอเค น่าจะให้กลับเข้าไปแล้วมั้ง ในเฟซยังไม่ผ่านแป๊บนะครับผมขออ่านเฟซแป๊บนึง You the winner the need to serve back step shop over ได้มาแล้วนี่ไง โอเค กดใช้ ถือว่าผ่าน แค่นี้แหละเฟซ แล้วทีนี้ ผมเชื่อว่าบางคนอ่ะเพอมารับ เดี๋ยวจะ
对了，
เพอรับเฟซอ่ะ
少侠，
คุยอีกรอบจะกลายเป็นรับเฟซแล้วนะครับทีนี้
鬼世子那儿也有，我自然更想有珍惜。
โอเค อันแรกคือปลอมตัวนะ เรายังไม่มีให้ปลอมใช่ไหมยังไม่มีรูปมา อันที่สองจะเป็นภารกิจ จะบอกข้อมูลทุกอย่าง โอเค เรากดรับ เฟซคือตรงนี้ใช่ไหมแต่ผมยังไม่มีแต่ผมวิ่งไป แต่ คุณต้องมีชิ้นส่วนต้องมีไอเทมนี้ก่อน กระดาษนี้นะครับ คุณไม่มีกระดาษนี้คุณจะวาดรูปไม่ได้นะ เพราะภารกิจเมื่อกี้ตอนมันฝึกสอนอะ มันให้กระดาษมาให้ฟรีมากระดาษหนึ่ง
行三百桩啊！
แต่ถ้าคุณดูในตัว มันจะมีอันหนึ่งมั้ง ให้มาแถมอันหนึ่งมั้ง แต่ถ้ากรณีคุณไม่มีใช่ไหม วิ่งมาทางนี้เลย
甜的饮子嘞，清新明目。
เป็นเหรียญร่วงคนเยอะ
砂糖林那个冰雪展，
วิ่งมาตรงนี้เลยครับ ตรงนี้จะเป็นจุด craft ของเราทุกอย่าง มี craft ทุกอย่างเลย คล้ายๆเมืองแรก คุยกับคนนี้ แล้วก็ซื้อนะครับอันละพันนะ ไม่ต้องซื้อเยอะก็ได้ ถ้าตังค์ไม่ค่อยมีก็ไม่ต้องซื้อเยอะครับ รีทุกวันมั้งอันเนี้ย แล้วเราก็วิ่งไปตรงนู้นใช่ไหม ตัวเลือก ความภารกิจจะมีตัวเลือกให้2อัน คือเข้าไปคุยกับวาดรูป แต่เข้าไปคุยอ่ะมันคือตัวเลือก คุณจะวาดรูปเลยก็ได้ แต่ผมแนะนำให้คุยก่อนดีกว่า ตัวนี้เพิ่งมาใหม่ๆนะ เพราะงั้นมันเลยวิ่งอาจจะนานนิดนึง ขออภัยด้วย น่าจะเป็นลม มีเฟซลมนะผมยังตัวนี้ยังไม่ได้ทำเฟซลมเลยมั้ง
那必须的。
โอเค
真的和假的。
ภารกิจนี้ผมเคยทำอยู่ อันนี้คือตัวนี้คือวาดรูป แต่เดี๋ยวผมขอคุยกับตัวนี้ก่อน ปึ๊บ
娘子别急。
เหมือนคุยถามข้อมูลอะ ปึ๊บ ผ่านแล้วเห็นไหมตัวเลือก แล้วตัวนี้ก็คือมา ต้องอยู่ด้านหน้านะ เพราะถ้าคุณอยู่ ทิศอื่นอะ มันจะไม่ได้ เห็นปะ เนี่ยมันจะไม่ได้ คุณต้องอยู่ด้านหน้าตัวละครเท่านั้น แล้วก็เอาเมาส์ชี้เหมือนเดิม กด spacebar แล้วกด F หรือคลิกซ้ายทางขวาล่างก็ได้ ถ้าเป็นจอยน่าจะตัว X ไม่ก็ตัว A มั้ง ปึ๊บ แถวนี้มีใกล้ๆมั้งขอ save ก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันต้องวิ่งมาอีก ภารกิจนี้จำได้เลยว่าต้องวิ่งกลับมาตรงนี้ ปึ๊บ เฮ้ย เข้าเฟซหลักนี้เล่า เดี๋ยวทุกคน
少年人脸皮薄是吧？我懂。
เฟซเข้าเฟซเฉย
繁花归处，鱼戏所在，风流韵事，
เฟซในเรื่อง
尽在此间。一池春水，十分春色，
เดี๋ยวผมตัดแล้วกัน
飞天一燕，火树。是啊，多亏我美玉妻个心善，才让我避开穷山。只是
แค่จะมาเปิดจุดวาร์ป
饮尽这杯醉仙饮，我也该走了。哎，前面不继续游览吗？我要去撞墙。
โอ้โห แล้วยาวด้วย
飞刀蓝剑，珠帘绣娥，再看这烫金书册香花美。不说了，少年人，好好干。万一
ไป
什么才是真正的风月。
ไปไกลๆเลย วาร์ปกลับมาตรงนี้นะครับ โอ้ยคิดว่าจะโดนเป็นเรื่อง เพิ่งปลดล็อกเวลไง ปึ๊บกลับมาใช่ไหมเหมือนเดิม วิ่งไปที่ ร้านปึ๊บปึ๊บปึ๊บขอทางหน่อยครับ อันแรก มีค่าใช้จ่ายเป็นเหรียญนี่ด้วยนะครับ <laughs> เพราะงั้นเตรียมไว้ให้ดีนะ นี่แล้วนางก็จะ เข้าฉาก cutscene ปลอมตัว ผมชอบภารกิจปลอมตัวมากเลยคือ มันปลอมเป็นอะไรก็ได้อะปลอมเป็น <laughs> สุนัขยังได้เลยอะ ปึ๊บนี่ปลอมตัวเป็นคนเมื่อกี้แล้วใช่ไหมชื่อว่าเราวาดรูป ว่านี่ต้องวาร์ปกลับไปครับ จริงๆทางขวาน่าจะเร็วอะแต่ผมไม่ได้ไปเปิดวาร์ป ไม่ต้องมาเข้าเนื้อเรื่องอีกเนอะ อยู่ในร่างปลอมตัวเราจะวิ่งเร็วอะไรไม่ได้เลยนะครับเพราะงั้น
娘子别急，
<laughs> อาจจะต้องระวังหน่อย
我叫张大唐的车来。先说好，上次看那只海东青是我的，都不许抢。
โอ้แต่ถ้าตัวนี้ผมต้องเล่นหมดเลือดแล้วเก็บฉายาใหม่ ทรมานแน่เลยวะ
那真的和落花师的谜底究竟是什么？李公子，哎，你看那位少侠，
โอเคถึงละ
他真是在鱼楼里坐在楼里，你怎会提醒我？
กดคุย มากระซิบอะไรกันนะ โอเคคุยกับคนซ้ายเมื่อกี้ โอเคแค่นี้แหละเสร็จแล้วสมมติภารกิจไม่ยากแค่คุย กับคนหนึ่งแล้วก็ อีกคนก็ว่าโลใช่ไหมแล้วเรากลับไปแล้วเราก็ กลับไปปลอมตัวแล้วเราก็กลับมาตรงจุดที่มันให้ทำ เฟสนี้จะเป็นต้องทำสำหรับภารกิจนี้ด้วยนะครับ ภารกิจสำหรับใครที่จะเล่นดาบอาวุธโซ่ อาวุธเนี้ย คุณต้องมีภารคุณต้องปลอมตัวระดับ2มั้งถ้าผมจำไม่ผิด ถ้าปลอมตัวระดับ1รู้สึกจะไม่ได้ครับเพราะว่าเหมือน มันบังคับให้เป็นระดับ2เลยอ่ะคุณก็ต้องทำเฟสตรงเนี้ย ให้เป็นระดับ2ปกติ เฟสของอันเนี้ยเวลาเลื่อนระดับอะ เห็นตัวรอผมไม่ค่อยชัดขออภัยด้วย มันจะพอดีกับ ประสบการณ์อัพเวลอะ อัพเวลของการปลอมตัว
究竟发生了些？
เนี่ย200-300ใช่ไหม ส่วนมากจะได้ที่มันโชว์จะได้ทุก2เวล300อันนี้คือผ่านแล้วนะครับถ้ามีเครื่องหมายถูกคือผ่านแล้วนะ ส่วนมากได้อย่างละ100อ่ะ รอ300 400 500ถ้า500รู้สึกจะเวล3พอดีมั้ง มันจะชอบพอดีกับ ค่าประสบการณ์เนี่ย300 700 1,500แต่ผมไม่มั่นใจว่าหลังๆภารกิจจะยากไหมนะครับเพราะผมเห็นแล้วว่ารู้สึกว่าจะมี ถึงขั้นที่ว่าต้องคอยเดินระวังด้วย โอเค เดี๋ยวผมขอจบตรงนี้ก่อนละกัน
刘家门那芭蕉图案的价几何？
เดี๋ยว ผมขอไปปั๊มภารกิจปลอมตัวก่อน แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะทำ ภารกิจของสำนักโซ่ เพราะว่าเดี๋ยวต้องใช้ปลอมตัวใช่ไหมเดี๋ยวต้องไปอัพเวลก่อนครับ โอเค ถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามได้นะครับ เจอกันครับ ลืม ที่เราซื้อมา5ใช่ไหมรวมกับของฟรีมันเป็น6นี่ปะเห็นเหลือ5ละ ต้องซื้อนะ ใครไม่มีมาซื้อได้ที่ตรงนี้ ที่ก่อสร้างเราไอ้ที่ครับ จุดครับของเรา มันซื้อได้ที่เดียวนะ ที่อื่นซื้อไม่ได้ โอเคครับ ไปก่อนนะครับ เจอกันครับ